พี่น้องสวัสดีจ้า แล้งนี่แม่พรรณีกับมาเล่นบ้านพี่อุไรพี่สาวค่ะ บ้านติดกันนี่แหละ เฮ็ดหยังก่อนหน่อยพี่
เฮ็ดเนี่ยตากแดดเนี่ยงัว
โอ้เฮ็ดแนงงัวไว้ตากแดด อืมกิโลเท่าไหร่พุ่นเนี่ยเนาะซุมื้อเนี่ยเนาะ
จัก เขาก็ซื้อมา
อืม นี่ค่ะเฮ็ดเนื้อไว้ตากแดด ไว้ตากแดดทอดให้ลูกให้หลานกินไปโรงเรียนค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนบ้านเฮา เพื่อนบ้านเฮามีหยังก็เฮ็ดกินไปมีเนี่ยมีปลามีไก่มีหมู ตามกำลังที่เฮามีอยากกินซื้อกิน ซื้อกินซื้ออยาก ตากแดดทอด ปิ้งก็แซ่บสมัยเก่า ปิ้งสมัยเก่าก็แซ่บ อยู่ติดถนนค่ะนี่ละถนนที่ใส่บาตรยามมื้อเช้าสุเช้าละอันนั้นทางเข้าไปบ้านแม่พรรณี อืม รถก็แล่นอยู่บ่เซาค่ะถนน ถนนหน้าบ้าน ร้านค้าร้าน นั่นบ้านแม่ทิพย์บ้านตาทุย คำกำลังคำกำลังแรง ตันไปขายบักบกบ้านลาดบนเรือบักบกขวา สันก็อยู่บ้านอันยายสมบัติ เพื่อนก็ซื้อสองถุงสู้สันกินกับมันผัดมันดีอยู่ด้วยของมันอยู่ด้วยล่ะ ใส่น้ำตาลน้ำบ่พี่
ใส่อยู่
อืม
หน่อยหนึ่งเพราะไอ้เพี้ยอะไรผมมัก
อืม ใส่พอดีๆเนี่ยเนาะ
ใส่ดูเพิ่นก็
บางคนเพิ่นก็บ่มักหวานหลาย
อันอันก็ใส่อัน
บ่ใส่ซะเลยก็ก็บ่ปานใดต้องใส่ ให้รสชาติพอดีกลมกล่อม
เนี่ยหมูก็ใส่เนื้อวัวก็ใส่
อืมแหนหมูก็ใส่แหนงัวก็ใส่ ให้ออกหวานน้อยๆพอเอ็มเล่ม นะคะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของบ้านเฮา วิถีชีวิตคนชนบทบ้านเฮา
อืม
โรงเรียนเด็กน้อยบางโรงเรียนก็ปิดแล้วเนาะโรงเรียนเทคนิคปิดแล้ว แม่พรรณีติพายางเบิ่งถนนหนทาง บ้านหนองเวง ถนนหนทาง นี่ค่ะ ถนนเส้นนี้ออกไปวัดค่ะ ถนนเส้นนี้ไปไปทิศตะวันตก พระมาบิณฑบาตเพื่อนที่โค้งไปค่ะโค้งไปเส้นหนองแวง ที่แม่พรรณีทายเอาเส้นหนองแวงอ่ะล่ะ โค้งแล้วเพิ่นก็ติมาฟังฟังทิศตะวันตกเพราะเพิ่นก็เพิ่นก็มานี่ค่ะ พวกแม่พรรณีก็สิมานั่งรอใส่บาตรอยู่นี่ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่น หลวงพ่อก็ย่างออกไปวัดทางนี้เป็นทางตะวันออกค่ะ เป็นทางออกไปวัดค่ะพี่น้อง ลมพัดเย็นเซ่ยๆค่ะพี่น้อง อากาศดีดี บรรยากาศก็ดี เนี่ยค่ะ ตะเวนกำลังนั่น ตะตะวันกำลังจะพลบค่ำ กำลังจะรับขอบฟ้า ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าไปเล่นกับยายอุ่นจะข้าวก่อน ไปเยี่ยมผู้พิการก่อนนะคะ <coughs> นี่ก็เลี้ยงไก่ที่นี่ เลี้ยงไก่เอาถังอหย่างน้อนี่โอ้ถังก็เอามาขาย ร้านนี้เพิ่นค่าถังค่ะถังแบบนี้แหละค่ะ เพิ่นไปทุกเอามาจากชลบุรีพุ่นนะคะ ยายกินข้าวกับหยัง คือที่อยู่ครัว เออ พิการค่ะ พิการ ผู้เฒ่าสองเฒ่าอยู่น้ำกัน ท่านพิการค่ะพี่น้องค่ะ ไม่อยากรบกวนดอกให้เพื่อนเล้าจิงเข่าซะ อืม
ให้ผมลงเอง
<laughs> อยากเป็นดาว YouTube ติ เบิดดวมันแซ่บอยู่เด้ล่ะ แซ่บเด้อบักบกเที่ยวเนี่ย อ่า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 เอา นะคะ พาบักบกขายไปเอาบักบก มาแล้วก็มาพาบักบก นะคะ อยากไปเบิ้งตอนผ้าตอนขวเนาะอยากไปท่ายเอาตอนขวบักบกตอนผ้า บ้านหักอยู่ไกลกันโพดมาเพื่อนก็มีให้ วิถีชีวิตอาชีพเพื่อน รายได้ รายได้เพื่อนพาบักบก แล้วก็ไปหาขาย <coughs> นี่แหละค่ะผู้เฒ่ามีแต่ผู้ นี่แหละเนาะสสภาพค่ะ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาค่ะพี่น้อง ค่ะแม่พรรณีก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามชม ช่องแม่พรรณีพาชมบ่มีหยังดอกค่ะมีแต่ความหักความชิดฮอดพี่น้องทุกคน หักคือเก่าเด้อค่ะเด้อหักตลอดชิดฮอดเสมอ ขอบคุณหลายๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ตอนมาตะวันลับฟ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ